น้องหมาก็จะมาอัดคลิป วันนี้ก็จะไม่ได้มาเล่นอะไร ก็จะมาแต่งตัวเฉยๆใช้เป็นแบบนี้ดีกว่า จะได้เห็นง่ายๆ จะได้เห็นเนาะ ทุกคนน่าจะเห็น ผมเอาแนวนอนดีกว่า ทุกคนจะได้เห็น เพราะว่าทุกคนจะไม่เห็นเนี่ย เดี๋ยวขอ ปิดกล้องก่อนแล้วกันนะ ก็น่าจะได้ละ ก็จะมีหลายอย่างเลย แล้วถามว่ามี Robux กี่ Robux ก็ เท่านี้ก็250,000เนี่ย ก็มี235 Robux ถามว่าทำไมไม่เยอะเหมือนรอบก่อน ใช่ เติมเยอะไปหน่อย <laughs> เติมเยอะไปหน่อย แล้วดูนี่ดิ นี่ อันนี้ละ แล้วเชื่อไหมทุกคนดูนี่ นี่นะ พี่เอาอันนี้นะ อันนี้ โอเคนะ ดูนี่ อ่ะ พี่ว่าจะใช้เป็นทุกอันเลย ทุกตัวจะกลายเป็นสีขาว ก็จะบันทึกแบบนี้เลย ก็จะเอามา ปรับให้เป็นสีขาวกันหมดเลย แล้วก็จะมา นี่ นี่ จากนั้นต่อไป อันนี้ไม่ใช้ อันนี้พี่ไม่ค่อยใช้ ไม่ค่อยใช้ ไม่ค่อยใช้ อันที่จริงอ่ะไอสองอันเนี้ยใช้ แต่ อันเนี้ยกับอันเนี้ยไม่ค่อยใช้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเอามาปรับ อันนี้ปรับแค่ มันควรขาวทั้งตัวแต่นี้พี่ไม่ขาวทั้งตัวนะครับ เพราะว่าทำไม เพราะว่า มันก็จะได้แบบ ต่อไปก็ยังไงอีก ต่อไปอันนี้ใช่ไหม เหลือแค่อันนี้ อันนี้ก็จะใช้ บ่อยหน่อย เพราะว่า มันก็จะใช้สำหรับ ไม่มีอะไรตก ไม่มี skin เป็นของตัวเองและอยากได้ skin ผู้ชาย ก็จะปรับแต่งให้ตัวเอง ส่วนในสองอันนี้ก็จะลบทิ้ง มาลบทิ้งก่อน ลบทิ้งหนึ่งสองลบ หนึ่งหนึ่งลบ เรียบร้อยหายไปหมด หายไปหมดเกลี้ยง เพราะว่าอันที่จริงอะผู้หญิงตัวเป็นๆอะ แบบถ้าสมมติจะเป็นตัวละครผู้หญิงตัวเป็นๆใช่ไหม มันก็จะเป็นแบบขาใหญ่ๆแบบนี้หน่อย เนี่ยขาใหญ่ๆอย่างเนี้ย ขาใหญ่ๆทุกอันเลย โอเค เป็น คือถามว่าจะมาเล่นอะไร ก็แค่จะมาแต่งตัวให้น้องๆดู เอาล่ะ ก็มาแต่งตัวเลยแล้วครับ ถามว่ามีเฮดไหม ไม่ แต่พี่ไปซื้ออะไรมา มันเป็นอุปกรณ์ว่างอันหนึ่งอะ ที่จะทำให้แบบหัวมันเราอะมันจะล่องหน แต่ทำไมมันไม่ล่องหน เอานี่ไงล่องหนละ มาแล้วทุกคน ขอโทษด้วยสิ่งที่กิน ขอโทษด้วย ต้องตัดคลิปใหม่อีกแล้ว ต้องตัดคลิปใหม่อีกแล้ว บ่อยแล้วนะเนี่ย เดินมาเนี่ย
มาอาบน้ำครับลูก
โอ้ ขอโทษ ให้ต้องตัดหลายทีกู น่าจะครบดี เมื่อกี้พี่ไปบอกแม่มาว่าอย่าพูด อันที่จริงไม่ได้เอาออกจากโต๊ะ แต่ว่าแค่ไปบอกแม่บอกว่า อย่าพูดเสียงดังอัดคลิปอยู่ ก็จะ มาใส่อันนี้ แล้วก็ใส่ผม อันนี้ ถ้าจำไม่ผิด ต่อไปก็อันนี้อีก โอ้โห โคตรเยอะ นี่มันก็จะเป็นแบบน่ารักแบบนี้ แต่ถามว่าสีผิวจะใส่เป็นสีผิวอะไร สีผิวนี้ สีผิวนี้ แต่คือมันยังไม่ครบ ต้องใส่อันนี้ด้วย จากนั้นก็จะมาบันทึก กดผิด มันต้องใช้ เดี๋ยวจะขอ อนุญาตก่อน เทคพี่จะสักประมาณ1 นาที แล้วก็จะกดปิดแล้วก็กดเริ่มใหม่ โอเคก็จะ คือถามว่าได้กำลังใจมาจากอะไร ก็ได้กำลังใจมาจากอันนี้แหละครับ คืออันที่จริงอะอยากจะใส่อันนี้มาก แต่พอใส่แล้วมันเป็นแบบนี้ พอใส่แล้วมันเป็นแบบนี้ มันใส่ได้แค่อันเดียว <sighs> เซ็งเป่งเลย แล้วคือถามว่าได้กำลังใจมาจากอะไร โทษ ขอปิดเสียงเกมแป๊บ ขอโทษ ขอโทษจริงๆ ขอโทษ ขอโทษหลายๆ ลืมโทษที แล้วก็นี้ ปึ๊บ กด เรียบร้อย ส่วนอันนี้ โอเค ผมชอบการเดินของไอตัวนี้มากเลย ไอพวกนี้มันสายฟรีหรือเปล่า ไอพวกนี้มันสายฟรีหรือเปล่า ทำไมเล่นไม่ค่อยเก่ง ทำไมมันรู้สึกว่าน่าจะไปกดที่ตัวละครแบบนี้นะ รู้สึกว่ามันน่าจะไม่ได้รวย มันน่าจะกดไปที่ตัวละคร น่าจะกดไปที่ตัวละคร แล้วกดตรงเนี้ย เพื่อจะได้แบบ เอาตัวเนี้ยออกมา แต่ถ้ารีเซ็ตตัวละครก็คือหาย แต่มันเกิดเร็วนะเนี่ย ก็รู้สึกว่า คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่จะมา แบบแต่งตัว ถ้าจะไม่ผิด คือถ้าจะไม่ผิดอันนี้ ราคาต่ำน่าจะเป็น105นะ105หรือเปล่าไม่แน่ใจ105หรือเปล่า เนี่ย105หรือเปล่าแต่ อันนี้ยังไม่แน่ใจเหลือ85หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่อันนี้พี่น่าจะจำได้น่าจะประมาณ85 65หรือเปล่าหรือ85โอเค85ส่วนเสื้ออันนี้ ราคา5 Robux กางเกงอันนี้ราคา5 Robux ไม่ใช่ดิ7 Robux ส่วนอันนี้ นี่ ผมว่าอันนี้ถ้าจะไม่ผิดน่าจะฟรี เพราะผมเคยซื้ออันนี้อยู่มันฟรี เมื่อกี้แบตเกือบหมด นี่ดีนะหา power bank ทันเหลือแค่5เอง มันแจ้งเตือนมา เอาละก็เดี๋ยว คลิปก็จะจบแล้วก็ จะมี ก็ วันนี้จะพิเศษหน่อยนั่นก็คือ การเปิดคลิป บ๊ายบาย